น้ำมนต์ น้ำมนต์ไม่ต้องห่วงเรื่องพี่ทัศน์หรอกนะถ้าพี่ทัศน์กลับมาอีกเดี๋ยวพี่จะช่วยกันพี่ทัศน์เขาจะไม่มาวุ่นวายกับน้ำมนต์หรอก
แต่ ดูเหมือนคุณชายทัศน์จะไม่เชื่อที่พี่ภาสพูดนะคะ
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ที่จริงพี่น่าจะบอกความจริงกับพี่ทัศน์ไปซะจะได้รู้กันสักทีไงว่าจะเอาไง พี่ตั้งใจจะบอกหลายรอบแล้วแต่พอถึงเวลาพี่ก็ไม่กล้าสักทีอ่ะ พี่มันไม่เอาไหนจริงๆเลยเนาะ
พี่ภาสคิดถูกแล้วล่ะค่ะ เราจะได้ยืดเวลาของเราไปอีกนานหน่อย
หมายความว่าไงอ่ะน้ำมนต์ ไม่ได้นะน้ำมนต์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเราจะต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้
น้ำมนต์พูดเล่นนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปอีกนาน นานจนพี่ภาสเบื่อน้ำมนต์เลยล่ะ ไม่ว่านานแค่ไหน พี่ภาสก็จะเป็นคนสำคัญของน้ำมนต์ตลอดไป